อะไร ไม่บอกหรอก
วันนี้ไปไปกินอะไรครับ
ไปกิน
เปิดแมสแล้วพูดจะได้
ไปกิน ไปกิน
ไม่ได้มี
ไปกินชาบู
ชาบูชื่อว่า
ชื่อว่าชาบูคุณป้า
และตอนนี้คุณอยู่กับช่อง
pheungdaipheung
เออ โอเค ไป
อ่าแล้วถ้าถ่ายคนถ้าคนมืดคน
ก็ปรับให้มันสว่างขึ้น
ก็ปรับให้มันสว่าง
อืม
โอ้ปรับเยอะเลยแม่
<laughs> โอ้
อ๋ออันนี้วันนี้จะไม่มีเลยนะจะเสียงจะเสียงไม่ค่อยดีเพราะว่าไม่มีไวเลส
บอก ไม่มีไวเลส เออ บอกใครจะมีคนดูป่ะ
เออแล้วทำไมต้องบอกด้วยอ่ะก็คือไม่ได้ยินก็เร่งเสียงเอา
เออไป เออไป
เออเลี้ยวรถก่อนเลี้ยวรถก่อนกลับรถก่อนโอ้ อืม กุ้งสดปลาหมึกแมงกะพรุน
เนื้อเนื้อเท่าไหร่
สิบ
ยี่สิบไปเลย
เมื่อกี้เขียนยี่สิบแล้วแต่ว่าเกรงใจเขา เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่เดี๋ยวมันไม่นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาบูคุณป้าแล้วนะครับ
อืม
คนเยอะ
เอาข้าวผัดกระเทียมปะ
ไม่เอา
ไม่เอา
เอา เอาไข่แล้วกะหล่ำ อร่อยไหมครับ
กินแต่ผักวันเนี้ยเป็นเป็นมัง
มังมังหิวเลย ครับหัวละเท่าไหร่ครับสามร้อยยี่สิบเก้า
อืมรวมน้ำสามร้อยยี่สิบเก้า
ร้านอยู่ตรงไหน
ลาดพร้าวยี่เอ้ยลาดพร้าวสิบแปด
เออ นี่ครับเจ๊พึ่งกำลังจะทำน้ำจิ้มนะ นี่ครับมือมือฉีกผัก แห่งลุ่มแม่น้ำนาย น้ำยำถือว่าอร่อยไหมพี่เจ๊
อร่อยมาก มาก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 
วันนี้เรามี
เอ้ยเธอจะเอาชีสว่าเราไม่ได้สั่งชีสไปให้นะ
วันนี้เรามีผู้สนับสนุนใจดีครับเป็นไส้อั่วคุณจันสมขึ้นทางด้านขวามือของน้ำผึ้งครับ <laughs> ให้งบมากินครับ แล้วก็ยังทำไม่เสร็จเลยครับในปัจจุบันนี้ ใส่เต้าหู้ไปแล้วครับ ตามด้วยปลาหมึก
มีให้เยอะเนี่ยปลาหมึก ขนมจีบที่นี่อร่อยมาก
อะไรชิมเนี่ยชิมชิมชิม
ขนมจีบคุณป้าเป็นร้านชาบูที่ขนมจีบอร่อยมาก อืม แต่เราอะชอบแบบเอาน้ำซุปเขาใส่เป็นข้าวต้มมากกว่า หอม
นี่คืออะไรครับ
มันคือเนื้อ
เนื้อมาแล้วครับ ทีนี้มาเพื่อกินอันนี้เลยโดยเฉพาะ อ่าพร้อมแล้วน้องเพิ่งจะทำวิธีการกินให้ดูหนึ่งชิ้นนะครับไป
อ่ะยัง นะคะ
ช้าช้าชัดชัดๆ
อืม
อีกสักชิ้นอีกสักชิ้นอีกสักชิ้น ครับต้มน้ำดำ เออเอาให้พอได้เออแล้วก็ไปที่ ไข่ไข่แล้วก็
อืม
อืม เป็นไง อ่ะพอแล้วครับคุณหิวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เจ้าของร้านนี่ไลน์มาบอกว่าพวกมึงเบาๆกันหน่อย แล้วก็อีกอย่างที่อร่อยคือ เฉาก๊วย เป็นของหวานอืม
จับไว้ นี่ถ้าเนื้อมันนี่เราโฟโต้โฟกัสหน่อยได้ คือเนื้อมันบางมากแล้วเป็นเนื้อติดมัน โอ้ย ดูดิ เนื้อมันบางมากแล้วเป็นเนื้อติดมันอ่ะ แล้วอย่างดี พอเราลงไปอย่างเงี้ยปั๊บ ลงไปนะวิธีการกินอย่าไปสุกมาก สุกมากไม่อร่อย ปึ๊บมาจิ้มไข่ปั๊บ ลงจิ้มปึ๊บ ในคอกินชอบกิน
เนี่ยเอาจริงๆอ่ะเวลากินอ่ะนางกินแบบนี้จริงๆนะ อืม
ลงเลยครับลงไป
ปล่อย นี่
เนื้อมันหนามันจะสุกยากหน่อย
อืม ปกติที่กว่าเป็นแถวเลยนะ
ผมจิ้มหน่อยครับ
อืม ไปเลยครับไปเลยครับ อุ้ย
อร่อยมาก
อันนี้กินครั้งที่เท่าไหร่ละ
ฮะ
กินครั้งที่เท่าไหร่ละ
จำไม่ได้แต่มาบ่อย
อืมเพราะว่า
อร่อย
หลังจากกินที่นี่แล้ว เนื้อที่อื่นเปลี่ยนไปปะ
เปลี่ยนไปเลยเนื้อที่อื่นไม่
รู้จักร้านนี้มาประมาณ อุ้ยสองปีสามปีแล้ว
คำเดียว คำเดียวเลยนะ
อืม อ่าหนึ่งสอง อร่อยจนแว่นตกเลยครับผม น้ำเพิ่มเปล่า
อ่ะเดี๋ยวครับผม
ได้กัน อืม
อีกแล้วสิบนะ
หืม
อีกสักสิบนะ
เนื้อนะ
อ่า
เอามาเลย
ที่ขับเอาเนื้อหนอกสิบใช่ปะเนื้อหนอกครับ เรียกได้ว่าลาบคาบเป็นหน้ากองครับ ครับหลังจากได้ขอดว่าวไปเดี๋ยวนี้ครับ นี่ครับเนื้อสัตว์ที่สามครับ ดูมัน
มันแทรกเนื้อหรือเนื้อแทรกมัน
อืม
อืม
นี่คือวิธีการกิน เนื้อที่ถูกต้องนะครับ อีกสักหนึ่งที
สามชั้นเลยเหรอสาม โอ้โห
ชิ้นนี้น่ากิน ไปรอครับโดนไข่นิดเดียวมาฟึบน้ำมาเลย
นะครับ โอ้โห
อืม
อ่า
ร้อนร้อนร้อน ถาดที่สี่ มาอีกสิบ น่าจะเป็นถาดสุดท้ายของพวกเราแล้วล่ะครับไม่ไหวแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเกี่ยงกันแล้วครับ เริ่มเกี่ยงกันแล้วครับว่าอีกสองชิ้นที่กินดีครับที่สี่ไม่ไหวแล้วครับ เธอรับผิดชอบเลย อันนี้ฝืนกินนะครับ แล้วปวดท้องประจำปีแล้วด้วยตอนนี้ โอ้โหครบสูตรเลยครับ เริ่มแล้วครับอาการเริ่มออกแล้วครับ เริ่มหงุดหงิด เป็นมาม่ามีหยก ต้องหมายร้อนหนึ่งก้อนหนึ่งคำ
หนึ่งก้อนหนึ่งคำครับอ๋อ อ๋อ โอ้ยแม่เอ้ยเลี้ยงยังไงวะเนี่ย
เธอสั่งเฉาก๊วยไปยังอ่ะ
ก็เธอเป็นคนสั่งให้เราไม่ใช่เหรอ
เอาเฉาก๊วยหนึ่งครับแล้วก็มีหยกหนึ่ง
ไม่เหรอ
เออ
เชดไม่ยอมแพ้ว่ะ
ลากข้าวเป็นหน้ากอง เดี๋ยวกินเฉาก๊วยเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วครับ เดี๋ยวก็จะปิดในรถแล้วกันนะครับ
อะ
ชาบูคุณป้าวันนี้เป็นไงครับ
ดีมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ครบจบ วันนี้
โอ้ยแม่เติมเลยอ๋อเติมแล้วแดงแล้วไม่เป็นไร
กลับไปนอนได้แล้วสบายใจ
นอนได้แล้ว
โอเค
อิ่ม
อ่า
อิ่มหนำสำราญ
แล้วพบกับ อี พี หน้าได้
pheungdaipheung
พบกับ
พบกับพับกบ
อีพี อี พี หน้าได้
อี พี หน้าได้
ในช่อง
ในช่อง
เพิ่งได้เพิ่งอืมฝากกดไลค์กด
ลอดช่อง
subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์กดติดตามด้วยครับ
ครับไป pheungdaipheung